ปฏิมังเสตมัตตนา ซึ่งแปลความหมายว่าจงตรวจสอบตนด้วยตนเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดนางนองวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารเป็นวัดมหานิกาย ตั้งอยู่ที่เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันวัดนางนองมีพระสิรินันทมุนี อันปัญญาสิริ ปริยัติธรรม 5 ประโยคเป็นเจ้าอาวาส เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถ วัดนางนองนะครับ เป็นพระพุทธรูปสำริดปิดทองทรงเครื่องกษัตริย์ ปรางมารวิชัย มีขนาดหน้าตักกว้าง 2 เมตร 25 เซน มีพระนามว่าพระพุทธมหาจักรพรรดินี่นะฮะ พระประธานภายในพระอุโบสถ วัดนางนองวรวิหาร ในบ้านเรามีเพียง 3 องค์เท่านั้นนะครับ องค์ที่ 2 อยู่ที่วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร องค์ที่ 3 อยู่ที่วัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อัตนาโจทยัตนัง ซึ่งแปลความหมายว่าจงเตือนตนด้วยตนเองนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมา กราบพระประธานภายในพระอุโบสถ คือพระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ องค์ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี ภายในพระอุโบสถนี่นะฮะ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ